ก็ขออวยพรให้วุฒิศักดิ์นะคะ วันนี้ครบ หนึ่งร้อย สาขาแล้วนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าวุฒิศักดิ์นะคะได้ดำเนินงานมานะคะ แล้วก็มีการบริการที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าทุกคน แล้วก็ ให้เห็นว่าเราทั้งสามคนโดยเฉพาะน้องๆหนุ่มๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ขอบคุณวุฒิศักดิ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
Party rock! Yeah. Woo! Let's go. Party rock is in the house.
จะมีใครบ้างนะฮะ
เรียกว่าสำหรับรายชื่อผู้โชคดี สิบ ท่านต่อไปนี้ค่ะที่จะได้รับ gift voucher หนึ่งหมื่น บาท เมื่อประกาศรายชื่อแล้วเดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลด้านล่างได้เลยนะคะ
ลงทะเบียนนะฮะ
Party rock is in the house tonight. Oh, everybody just have a good time. I can feel this thing.
Make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you.
ขอบคุณครับเอ่อพี่ๆนักข่าวแล้วก็พี่เอ่อน้องๆพี่ๆดาราที่มางานในวันนี้ แล้วก็ปีนี้ก็อย่างเช่นเคยคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ รับปีใหม่ปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเอกด้วยฮะ และในโอกาสนี้นะครับ
อ่าณเวลานี้
เราจะถ่ายภาพร่วมกันครับนะฮะ
ค่ะ
กับศิลปินดารา หนึ่งร้อย ชีวิตนะฮะ
ที่จะมาร่วมเป็นสักขีพยานเราในวันนี้นั่นเองนะคะ
Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the
ครับก็ฉลองครบรอบร้อยสาขาของเรานะครับ แล้วก็ฉลอง Happy New Year กับสมาชิกแล้วก็คนไข้เราด้วยนะครับ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาครับ โดยมีดารามาทั้งหมดประมาณมากกว่าร้อยชีวิตด้วยกันนะครับ แล้วก็แคมเปญยิ่งใหญ่ครั้งนี้คือลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ รับประกันเป๊ะครับ
สวัสดีครับ ผมเชนธนาครับผม
ต่ายชัชดาพรค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่งานฉลองครบร้อยสาขาของวุฒิศักดิ์คลินิกนะครับ ก็เอาพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
ก็ต้องบอกว่างานวันนี้นะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากด้วยเพราะว่าคนที่นี่ให้ความสนใจกันเยอะมากค่ะ
ครับ ใช่แล้วก็จริงๆไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเพราะว่าร้อยสาขานี่ก็เป็นเหมือนเครื่องการันตีนะครับว่าอ่ากว่าจะมีวันนี้ได้ทุกคนก็ต้องพอใจในการบริการแน่นอนนะครับ ก็ขออวยพรให้วุฒิศักดิ์นะครับมีสาขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ มีลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกค้าวุฒิศักดิ์ทุกคนมีความสุขมากๆด้วย
จะรอมาฉลองครบ หนึ่งพัน สาขานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับวุฒิศักดิ์นะคะ เพราะว่าได้ดำเนินการมาถึงร้อยสาขาแล้วนะคะ ซึ่งพี่ปุ้ยคิดว่ามันจะถึงวันนี้เร็วกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปแล้วเห็นบอกว่าปีหน้าเนี่ยก็ยังขยายสาขาไม่หยุดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าความสวยรอไม่ได้จริง ๆ เลยค่ะ